ถ้าคุณกำลังตามหาความสุขอยู่ ก็เป็นไปได้ว่าชาตินี้คุณจะไม่ได้มีวันเจอกับมัน ผมเทมส์หวังพัทราวานิชและในตอนนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังว่าจุดยืนของบริษัทและแบรนด์ที่ชื่อว่า Green นั้นคืออะไร และมันส่งผลให้ประสบความสำเร็จได้อย่างไง อย่างแรกเลยครับ จริงๆแล้วตัว Green เนี่ย ตัว ดี เอ็น เอ ของ Green หรือว่าจุดยืนของ Green เนี่ยมีอยู่ สาม อย่าง แล้วก็เป็นสโลแกนของเราด้วย นั่นคือ balance belief be different ถามว่า balance หมายความว่ายังไง balance ก็คือการที่เราทำอะไรก็แล้วแต่ให้ประสบความสำเร็จมี productivity เราต้องสร้างความสมดุลให้กับชีวิตของเราก่อน ความสมดุลในการพักผ่อน ความสมดุลในอาหารการกิน กินอย่างมีประโยชน์ ไม่เยอะไม่น้อยจนเกินไป ความสมดุลทางด้านการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ และความสมดุลในการนั่งสมาธิ ฝึกให้จิตใจมีความนิ่งและมั่นคง ตัวที่สองก็คือ belief belief ก็คือความเชื่อมั่น ถามว่าเชื่อมั่นอะไร ก็เชื่อมั่นในตัวเองนะครับ ผมยังจำได้อยู่เลยตอนเริ่มต้นสร้างแบรนด์นี้ใหม่ๆ ดีไซน์ของเราก็ไม่เหมือนคนอื่นเขา คนอื่นดูไม่ออกว่ามันคืออะไร แพคเกจิ้งที่คนอื่นใช้ เราก็ไม่ใช้ การทำการตลาดเราก็ไม่ทำเหมือนที่คนอื่นเขาทำ คนอื่นเขาทำ mass เราทำ niche ผมยังจำได้เลยนะ ตอนนั้นเวลาไปคุยกับพวกเอ่อ distributor พ่อค้าคนกลางทั้งหลายแหละที่มาช่วยเอ่อ distribute สินค้าเราให้ ทุกคนบอกว่าทำอย่างเงี้ยไม่ประสบความสำเร็จหรอก ไม่มีใครเขาทำหรอก you know อะไรอย่างนี้ ผมก็เลยช่วงนั้นผมค่อนข้างโมโหมากเลย แต่ว่าด้วยความที่ว่าผมเชื่อมั่นในตัวเอง ผมถึงมาถึงทุกวันนี้ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ไป relate ถึงข้อต่อไปก็คือ be different การที่บอกว่า be different ก็หมายถึงว่าถ้าสมมตินะตอนนั้นเนี่ยผมทำเหมือนที่เขาคิดว่ามันควรจะเป็น หมายความว่าทุกคนคิดคล้ายๆกันหมด โอกาสในการประสบความสำเร็จของผม มันก็ยิ่งลดน้อยลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ แต่ผมก็เลยคิดว่าถ้าเป็นอย่างนั้นอ่ะ ใครทำซ้ายผมทำขวา ใครทำข้างหน้าผมทำข้างหลัง ทำตรงข้ามมันอย่างเดียวเลย เพราะผมรู้ว่าถ้าเกิดสมมติผมทำอย่างเงี้ย อย่างน้อยเนี่ย โอกาสในการประสบความสำเร็จเนี่ยมันสูงขึ้นจนถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เพราะฉะนั้น Green เนี่ยจุดยืนของพวกเราเนี่ย แล้วก็ที่มาถึงประสบความสำเร็จได้นั้น อยู่เพราะ สาม สโลแกนนี้เลย เอ้ย หนึ่ง สโลแกน สาม บี นี้เลย balance belief be different โอเคครับ อย่าลืมนะว่าไม่มีประสบการณ์ไหน ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ไม่ดีตราบใดที่เราเลือกที่จะเรียนรู้ไปกับมัน ขอบคุณครับ